เอาละฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่อง CAT ORDER นะครับผมมาฮะวันนี้อยู่ในช่วง Talk to Cat ครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับผมเราอยู่กับทางของคุณบันของเรานั่นเองหรือว่า เอ ยู อาร์ ในสมาชิกของแคนเรานั่นเองฮะยังไงก็ยินดีต้อนรับคุณ เอ ยู อาร์ ฮะสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับเอยูอาร์ครับ
ครับสวัสดีครั บวันนี้ฮะต
แคท้ก็
องถือว่าเราเป็นทางด้านของศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งฮะที่เรารับเชิญมาในตู้กาชาตู้นี้นะฮะเห็นว่าอ่าเป็นสมาชิกของแคนเพื่อนแมวเพื่อนเกลือด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นเป็นมานานหรือยังฮะ
ก็สักพักครับเข้ามาช่วงกลาง
กลางๆนี้ประมาณตู้ไหนแล้วฮะ
ๆอ่าตู้ไหนวะจำไม่ได้ละ
จำไม่ได้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรฮะแล้วทีนี้รู้จักคุณแคทจากคลิปอะไรเหรอครับผม
น่าจะช่วงคลิปมาโคโตะไอ้คลิปป้าป้าคิดมั้ง
อ๋อคริสติน่านั่นเองนะครับผม
ที่หน้า ช่วงช่วงช่วงนั้นมั้ง
อ๋อช่วงนั้นฮะ
เข้ามาดูแหละแหละว่าว่าว่าที่มาไลฟ์ไลฟ์อะไรบ้าง
อืม
เรือแค่ไหนอะไรยังไง
อืมช่องนี้เขามีสาระเยอะไหมฮะคิดว่าสำหรับคุณบันนะ
โอ้โหสาระเยอะมากครับ
อย่างเช่นนะอย่างเช่นนะฮะ
สาระนี่ เต็มไปหมดเลยเต็มจนไม่รู้จะหาตรงไหนเลยครับ
มันหาได้นะผมว่าเฮ้ยบางทีนี่เขาเขามีแบบว่าอ่าสมาชิกแต่ละคนเนี้ยพอได้เข้ามาอยู่ในแคนนี้ทุกคนว่าจะเหมือนแบบเป็น family ฮะเป็นมีความสุขนะคุณบันคิดว่าแบบนั้นไหมฮะ
มีความสุขมีความสุขมากครับยิ่งช่วงหัวหัวแค่นี่เปิดกาชานี่ทุกคนนี่รวมพลังกันแน่นแฟ้นมาก
โอ้โหสามัคคีเลยใช่ไหมฮะ
สามัคคีกันเลยอะ
สามัคคีบอกว่าพี่อย่าเปิดเลยตู้นี้คนข้ามหมีเหรอ
กองแช่งเตรียมพร้อมเลยครับ
เดี๋ยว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 มันไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่เหรอครับทุกคนทุกคนควรจะให้กำลังใจ
แต่ละคนนี่ แต่ละคนนี่พร้อมใจกันมากเลยครับ
โอ้พร้อมใจนะฮะ
พร้อมพร้อมใจกันมากเลยครับ
เอ่อเห็นว่าวันนี้อ่าเพชรแคนเข้าใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ววันนี้แคนเข้า
คิดว่าคุณแคทจะเข้าไปไลฟ์ไหมฮะคิดว่า
ก็ไม่รู้นะแต่เห็นน้องๆเขาเชียร์กันอยู่ว่าหัวแคนจะมาไหม
อืมไอ้พวกนี้มันร้ายกาจ
<laughs>
ไอ้พวกนี้ฮะไว้ใจไม่ได้ฮะเด็กพวกนี้ฮะบางทีคิดว่าจะรักนะตอนแรกหัวแคนเขาซิกมาทักมาบอกผมว่าเออเออบางทีพวกนี้ก็รักเรานะแต่บางทีพวกนี้ก็รอเสียบข้างหลังเรานะต้องระวังให้ดีนะเด็กพวกนี้อันตรายนะฮะเชียร์เชียร์กันรักๆกันอยู่ดีๆแทงกันเฉยเลยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
อืม
นะฮะแล้วสำหรับคุณบันนะฮะตอนนี้แล้วสำหรับตู้มาโคโตะตู้นี้ฮะตู้มาโคโตะตู้นี้เลยนะฮะยังอยู่ในในเซตตู้นี้นะฮะคิดว่ามาโคโตะนี้ดีในทางด้านไหนบ้างล่ะครับผม
ถ้ามาโคโตะเลยนี่เอาจริงดีนะครับก็มันไว้สำหรับตี บอส clan อยู่แล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่บอสมันจะมาตัวเดียวๆ ซึ่งมาโคโตะนี่
อืม
skill มันมันชัดอยู่แล้วว่ามันตีมันตีลดอ่าลดลดเกราะของบอสตัวเดียวแน่ๆ
ครับผม
ที่มันมาอยู่ตัวเดีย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 วๆเนี่ยคือลดเยอะมาก
อืมอืม
ซึ่งซึ่งถือว่าถ้าถ้ามีติดไว้ถือว่าคุ้มครับ
อืมแล้วทางด้านของ พี วี พี ผจญภัยแล้วก็หอคอยนะฮะคิดว่าข้อมูลเนี้ยเราจะสามารถบอกอ่าท่านผู้ชมหน้าใหม่หรือว่าคนที่ยังเล่นอยู่หรือว่าคนที่มันยังไม่มั่นใจว่าเราควรจะมีดีไหมเนี่ยสำหรับคุณบานแล้วมีแล้วใช่ไหมฮะตกลงมีแล้วเนาะ
อ่าได้ได้มาแล้วครับ
อ่าได้มาแล้ว
จะกดหลังกดหลังคุณแคทเลยครับ กดหลังหัวแคนผมเลย
อืมไม่
หลังจากเขาเกลือไปเลยเนี่ย
หรือจะหลังจากอะไรนะฮะ
หลังจากเขาเกลือไปเลยเนี่ย
ผมไม่พูดอีกทีนึง
ฮะ
ผมไม่พูดอีกทีนึง
<laughs>
พูดอย่างนี้ผมก็ไปกด
จะให้ย้ำอีกเหรอครับ จะให้ย้ำอีกเหรอ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรฮะผมเข้าใจฮะเข้าใจเข้าใจความความรู้สึกของเขาล่ะมันมันแบบมันอี
เออ
มันอืมทำไมกันนะ
เพราะความเจ็บปวดก็ไม่บอก
โอเคฮะเดี๋ยวมีข้อมูลอะไรที่แนะนำน้องๆได้บ้างฮะสำหรับมาโคโตะเปียกหรือหมาเปียกตัวนี้นั่นเองนะครับผม
ข้อมูลก็อย่างที่รู้กันก็เหมาะสำหรับตี อ่า clan battle ได้อยู่
อืม clan battle นะฮะสำหรับบอสเป้าเดี่ยวเนาะจะแรงมากฮะสำหรับการลง dungeon ประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่สำหรับบอส dungeon dungeon ก็ได้ครับถ้าถ้าถ้าบอสเป้าเดี่ยว
อืม ถ้าเอาไปตีแจ๊บวอลบอกนี่น่าจะ work เลยนะครับผม
โอ้โหสบายเลยครับ นี่ผมทำ
สบายเนาะ
สำหรับผมตอนนี้คือทำห้าไม้ได้ละ
อืมแล้วสำหรับหัว clan ล่ะครับได้กี่ไม้ฮะ
ห้าไม้ได้จับ ก็ก็ต้องแล้วแต่ว่าเขาจะจัดจัดได้ไหมแค่นั้นแหละ
ทำไมผมผมยิ่งสัมภาษณ์ผมยิ่งรู้สึกว่าตัวผมเจ็บเองนะฮะไม่เข้าใจตัวเองจริงๆเนี่ยแล้วคุณบานะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่านะสำหรับ
ครับผม
แคนเพื่อนแมวเพื่อนเกลือของเรานี่คิดว่านะฮะจะมีสมาชิกใหม่ๆเข้ามาอีกไหมนะฮะหรือว่าน้องๆที่ต้องการที่จะเข้ามาแคนเรานะฮะควรจะมีอ่าเงื่อนไขแบบไหนนะฮะจะดีมากที่สุดนะฮะยังไงก็ให้ข้อมูลนะฮะลองให้ข้อมูลดูแล้วกันครับผม
อ๋อ เหมือนตอนที่ผมเข้ามาเลยครับ หัวแคนจะถามก่อนเลยว่า คุณเกลือไหม
อ่าต่อต่อต่อครับต่อนะ
ถ้าคุณเกลือ ถ้าคุณเกลือมาเป็น family กับเราได้
แล้วคุณเกลือไหมฮะ
โอ้เกลือ เกลือมาหลายรอบเหมือนกันนะครับ
แล้วคุณบานนี่เจ็บตู้ไหนมากที่สุดเหรอครับผม
ผู้ที่เจ็บมากที่สุดก็ อ่า ยุยยุยปีใหม่ครับ
อืมยุยเจ็บยุยกันหมดเลยครับผมเฮ้ยแต่ยุยผมออกง่ายนะ
ยุยปีใหม่
ยุยออกง่ายนะเป็นตัวแจกเลยผมว่ายุยอ่ะ
ก็ มันก็แล้วแต่คนนะครับเพราะว่ายุยปีใหม่ผมล้างตู้อ่ะ
อืม อืมล้างตู้นี่เป็นไงบ้างฮะล้างตู้ต้องใช้กี่เพชรฮะ
ก็สี่หมื่นห้าพันเพชร
โอ้ยแล้วคุณแคทก็จะถึงไหมฮะ
นะ
คุณแคทคิดว่าคุณแคทเพชรจะถึงไหมฮะ
เออถ้าเขาถ้าเขายังเปิดเหมือนเดิมผมว่ายังไงก็ไม่น่าจะถึงนะครับ
คำว่าล้างตู้ไม่มีสำหรับเขานะผมเห็นนะผมไปตามติดตามเขาอยู่นะฮะแล้วทีนี้ผมติดตามเขาผมก็เห็นว่าเอ้ยทำไมเขาถึงชอบเปิดตุ๊กตู้วะ ผมก็ไม่เข้าใจเลยในส่วนนี้คุณบันพอจี้เข้าใจหรือเปล่าฮะ
ก็จริงนะครับเพราะว่า ก็เห็นเปิดทุกตู้อ่ะแล้วก็ ตัวละครเยอะกว่าผมอีกนะ
จริงเหรอฮะ
ใช่
เยอะมากเลยฮะ
ตัวละครเยอะกว่าผมอีกนะ
อืม แล้วอย่างนี้แสดงว่าเขาก็ต้องปั้นหลายตัวเลยสินะฮะ
พูดไม่ออกเลย
<laughs> พูดไม่ออก เห็นเห็นแล้วสงสารหัวแคนคุณไหมฮะ
พูดไม่ออกเลย ก็ ไม่รู้ว่าจะสงสารหรือหรือจะยังไงดี
คุณ ไอเด็กไอ้ผมเข้าไปไลฟ์ไอเด็กพวกนั้นมันต้องร้องเรียนแน่ๆเลยเชื่อผมว่า คือแบบว่าพี่พี่พี่เพชรแคนเพชรแคนเพชรแคนอย่างเงี้ย
แล้วถามเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ
ถามยังไงให้โดนตัวเองเนี่ย
เออผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมต้องมาทำอะไรแบบนี้มันเจ็บเข้าตัวเองด้วยวะไม่เข้าใจ
ถามยังไงให้โดนตัวเองครับเนี่ยอ่ะ
เออโอ้ยโอเค ตกลงวันนี้เพชรแคนเข้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับวันนี้เป็นแค่
เพชรแคนเข้านะ เอ่อ
ผ่านไปสองสองรอบสองรอบสองรอบ
สองรอบสองรอบสองรอบนะฮะ สองรอบได้ดีไหม ถ้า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 ผมเข้าไปอ่ะคุณคุณไอมาแน่คุณไอมาปุ๊บยังจะเปิดอีกเหรอ
<laughs>
แน่แน่เลยเชื่อผมว่าแน่แน่เลย
มีคนห้ามมีคนห้ามบ้างก็ดีแล้วครับเพราะผมก็เคยห้ามนะหลังๆผมก็ยุแล้ว
เออ อุ้ย อ่าเริ่ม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 จับทางถูกใช่ไหม
ก็ยุแล้วเปิดเลยครับชอบ
<laughs> ชอบชอบ แต่ผมรับรองเลยครับว่าจะไม่มีใครได้เห็นคลิปนั้นอีกแน่นอนเพราะว่าผมจะเก็บเพชรยังไงล่ะ <sighs> เหนื่อย
อยากอยากอยากเห็นคุณแคทสี่หมื่นห้า
อยากเห็นผมไม่เคยล้างตู้นะ
จะมีจะมีบ้างไหม
ผมว่าคุณแคทเขาไม่ล้างตู้นะเชื่อผมปะ
ว่างั้นแหละผมก็เห็นเขาถ้าถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆแต่ถ้าได้ก็คือได้
เฮ้ย อันนี้เชียร์ชมใช่ไหม
ใช่ บทบทจะออกก็ออกซะงั้นอะไรเงี้ย
โอ้ อ่าบทจะออกก็ออกอย่างนั้นเช่นตู้เลมตู้แรมใช่ไหมประมาณนั้น
ใช่ไอ้เลมแรมเอมิเลียนี่แบบฮะ
นะ
มีแต่น้องๆฮะ
ฮะอย่างเงี้ยพี่ฮะ
แต่แต่ตอนนี้น้องๆเขาก็บอกชดใช้กรรมแล้ว
อ่ะอ่ะตอนนี้นะฮะตอนนี้นะฮะตอนนี้เลยนะในไลน์กำลังเด้งบอกว่าไงบ้างครับผม
นะ
ในไลน์ในไลน์บอกว่าไงบ้างครับผม
ตายตอนนี้ก็เงียบๆไปแล้วครับไอ้วันที่เปิดเปิดนั่นก็นั่นแหละใช้กรรมไปแล้ว <laughs>
ผมรู้สึกเป็นคนบาป <laughs> ทำไมผมไม่ได้หมาเปียกหมาเปียกไม่ได้แคลซัมเมอร์ก็ไม่ได้ ไม่ได้แคลซัมเมอร์ก็ยังไม่ได้ challenge อีกโอ้กรรมของเวร
ช่วงช่วงนั้นมันได้มาเยอะไงครับตอนนี้มันก็เลย rate rate ก็เลยไปตกกับตรงนั้นหมดแล้ว
อืมยังไงก็ยังไงก็ถ้าเกิดว่าน้องๆเข้ามาดูคลิปนี้นะฮะยังไงก็ฝากขอโทษด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าคลิปของพี่หรือว่าไลฟ์ของพี่มันไม่ได้แจ้งเตือนนะต้องขออภัยจริงๆนะฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรหรือว่าเป็นที่ระบบตรงไหนนะฮะยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับผมขอขอบคุณคุณปานด้วยฮะที่เข้ามารับชมกันนะฮะขอบคุณคุณปานที่มาให้ข้อมูลแล้วก็พูดคุยกันนะครับผมยังไงวันนี้ CAT ORDER ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะฮะอาจจะมีผิดพลาดหรือว่าตกหล่นบ้างประการต้องขออภัยด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณครับขอบคุณคุณบานมากนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับคิดว่าพี่มันมันมาจริงเหรอสามสามพันใช่ปะ
ถ้ามัน ถ้ามันจะมามันก็มาครับ
อืมแต่มัน
ถ้ามันไม่มาก็ไปนั่งทำใจกันต่อ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นถ้างั้นเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปแอลให้
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแอลแป๊บนึงมันอยู่ตรงนี้แหละมันไปไหนไกลหรอกผมมาแล้วคุณบ้านผมมาอยู่ในหน้านี้แล้วกลับมาอีกแล้วเนี่ยคุณบ้าน
ครับผม
คิดว่าไง
มาไหมนี่ไม่แน่ใจครับ
อ่ะผมมีใบฟรีใบหนึ่งนะแต่ผมชิมลางมาก่อนแล้วกันนะผมจะลบคำที่บอกว่าหัวแคนเกลือไปเลยนะไม่ไลฟ์
ไปฟรีถ้าไปฟรีนี่ถ้ามันจะออกก็ออกนะครับ
เฮ้ยจัดไปคุณบันผมนับหนึ่งสองสามใบลุงมาในเพียวิ่งมาแล้วหัวเขียววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วก็อื้อหือถ่ายไหมคุณบันใบอะไร
อ่าน่าจะน่าจะเงินน่ะ
ทองมาเลยมิมิ
ออทองมิมิ
อุ้ยผมลืมผมลืมยินดีต้อนรับคุณบานนะยินดีต้อนรับทุกท่านทุกท่านนะยินดีเข้าช่วงขายชาพาเกลือครับเอ๊ะเมื่อกี้ Talk to Cat ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนช่วงวัยยัง
เปลี่ยนช่วงไวมากอ่ะอ่ะอ่ะ เพชรแคนเข้าแล้วทำไง กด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 
อ่า น้องๆเขาอยากดูโถไม่ไม่ไลค์อ่ะแหมมามาแอบอัด
เอออ่ะอ่ะเดี๋ยวไม่ไลฟ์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 
มาแอบอัดคลิปได้ไงเนี่ย
แอบอัดคลิปพอไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวอยากอยากรู้ไปดูเอาไม่บอกด้วย
<laughs>
ไม่บอกด้วยไม่บอกไม่บอก อ่าพันห้าพันห้าพี่ว่าไงอ่ะกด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 นะกดอ่ะกดกดแล้ว มันไปแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ได้ไหม
อื้อหือ มาว่ะ คุณบัน
อ่าอะไรมาอะไรมา
ก้าวเท้า
ก็ก็ต่อโอ้โหภาพจำภาพจำ เหมือนเดิมเลย
วัด ไปแล้วพันห้า แล้วผู้ชม คุณบัน <laughs> มีสูตรไหม
ไม่มีนะ
ขอสูตรหน่อย เฮ้ยนี่มันมันเป็นมันไม่ได้มันพิเศษอะคุณบัน เดี๋ยวผมต้องไปหาอะไรให้มันเข้ากันก่อนแป๊บนึง อ่า
ไป
ผมต้องไปหาอะไรให้มันเข้ากันก่อนตอนนี้มันเป็นสามหนึ่งสี่หกใช่ไหม อ่าผมต้องไปหาอะไรให้มันเข้ากันก่อนแป๊บนึง เอาจีห้าเนี่ยมีซื้อ เคลียร์ quest เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เปิดเปิดเปิดไปเมื่อกี้นี้ กี่กี่โลแล้วครับ
สามสิบห้าฮะสามห้า
อ่าโอ้ยอย่างน้อยอย่างน้อย
น้อยอยู่น้อยอยู่ แต่น้องๆเขาน่าจะ
เอ็ม
ไม่ค่อยถูก
วี พี สุด เอ็ม วี พี สุดนี่ก็ น่าจะ
นิกไหม
นิกครับนิกครับ
นิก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 
นิกครับสิบโล
สิบโลเลยนิก
ตอน ตอนตอนนี้ที่ออกที่ออกไวสุดของแคนเรานะ
เอ็ม วี พี เลยอะ
เอ็ม วี พี เลย
อย่างเจ๋ง
ผม ผมห้าสิบ ห้าสิบ
พันห้าสิบอะเดี๋ยวเจอผม ห้าสิบเหมือนกันเดี๋ยวเขาดู
ไอ้ย่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ช็อตไม่ช็อตไม่ช็อต
นะไม่ผมอ่ะ
อ่าฮะ
นี่ตอน ตอนผม test เมื่อกี้ก็ไม่ช็อตนะ
มันจืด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 เลยครับ
เรื่อยๆน่าจะ ไม่ไม่ขยับบ่อยแล้วกัน
อ่าเอา เฮ้ยมันยังไม่ได้นี่หว่าแป๊บนึง อ่ามันไม่เป็นเศษแล้วมา มามันเป็นสามหนึ่งห้าศูนย์กดเศษไปก่อนห้าศูนย์เนี่ยออกมาดิลูก วิ่งมาแล้ว วิ่งมาเปิดประตูมาแล้วบอกว่า
เปิด
ปุ๊บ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 
เปิดเปิด
แปะ ใบเทา
เปิดเปิดโหลดไว้หรือเปล่าเนี่ย
ปิดโหลดฮะปิดโหลด
โอ้ปิดโหลดไว้นะ
คุณบัน
โอ้ย
ห้าสิบโลมีจริงเหรอ
ลุ้นมันลุ้น มันมันลุ้นกว่ามันลุ้นกว่ามี มีเปิดโหลดไว้อีกนะ
เออเหรอ โอเคมา โลที่สี่สิบ คุณบันคิดว่าไงฮะ
อ่ะถ้าถ้าน้องอยากจะมาน้องก็มาเองแหละครับ
อ่าน้องอยากจะมาน้องก็มามาเปียกกดไปแล้ว มาไหมวะฮัลโหลฮัลโหลใบลุงมีจริงปะใบลุงมีจริงปะเฮ้ยใบแรกเลยคุณบันใบแรกเลยคุณบันใบแรกเลยคุณบันมาปะ
โอ้ <laughs> อะไรมา
อากิโนะ
โอ้โหหลุดหลุดเลทกระจุยกระจายหลุดเลทกระจุยกระจาย
แม่งมาใบแรกเลยอากิโนะ
โอ้โห
ใบลุงมาใบแรกเลยอากิโนะคุณมัน
ตายตาย ครับผม
มันมีจริงเหรอ
อ๋อก็ได้กันเยอะแยะครับ
จริงดิสุดท้ายนะ
เอ้าแต่คนไม่ได้มันก็มี
จริงเหรอฮะ
จริงสิ
สุดท้ายแล้วคุณมันสุดท้ายจริงผมว่าจะจบคลิปนี้เสร็จแล้วก็คงจะไม่เล่น อาร์ วี กันยาวเลยไม่งั้นผมก็ต้องไปหาเกมอื่นเล่นนะ <laughs> โอ้โดนคุณไอด่าตายแน่นอนเลยผมว่า
เออตายตายตาย
โอ้
นี่ชีวิตมันต้องมีกาชาสิครับมันถึงจะได้
ใบลุงเมื่อกี้ใบลุงลอยมาแล้วนะ
ลุ้น มันจะได้ลุ้นสนุกสนาน
อื้อหือคุณบันถ้าผมกดลงนี้ผมจะบอกคุณบันว่าผมมีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก เพชรผมจะกลับไปอยู่จุดที่ สิบหก เพชรอีกแล้วนะ
อืม
อืมแค่อือเหรอฮะ <laughs> แค่อือใช่ไหมนี่ให้กำลังใจกันดีมากเลยนะ
มันได้ได้แต่ปลอบใจอ่ะแบบทำใจแล้วกดซะ
ทำใจแล้วกดซะเฮ้ยคุณพันเอาร้อยห้าสิบนะเฮ้ยผมกลัวว่ะถ้าร้อยห้าสิบเราจะได้กี่ครั้งวะ
กลัวกลัวกันทุกคนแล้วครับจะจะจุดเวลาที่กดเนี่ยไม่มีใครไม่มีใครอยากเสียเพชรเยอะเหมือนกันครับ
เอาพันห้าเลยจบ
อ่ะ
ท่านผู้ชมฮะ
ไปครับ
ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมคิดว่าตามจริงมันจะไม่มีคลิปแบบนี้นะเว้ยแต่ผมได้ยินว่าคุณวันบอกว่าเพชรแขนเข้า
ถ้าผม ถ้าผมไม่ยุ
ผมโดนป้ายยา
ถ้าผมไม่ยุ
ผมไม่ผิดคุณไอผมขอโทษผมไม่ผิดท่านผู้ชมฮะผมไม่ผิดผมกดแล้วหมาวะหมาพี่เตอร์ขอของย้ำดูใบลุงหน่อยใบลุงวะผมพี่ตายอยู่ <laughs> อยู่ไหนวะใบลุงใบลุงอยู่ไหนวะมีปะวะลีมะตัวแรก
ไอ้เหี้ย
อิโยริมิซุงิเลมิยาโกะใบลุงมาแต่เป็นกีตาร์
ไอ้เหี้ย
พ่อง
โอ้เปิดสี่สิบโล แต่ได้ใบลุงมาสองใบนี่ ถือว่าเยอะนะครับ ผมเปิดห้าสิบนี่ใบลุงไม่มีเลยนะ
เฮ้ย คุณฟัน
ได้กี่ใบ
ลุงใบหนึ่งแต่จีต้า
ใบเดียวหมดแล้ว
และอากิโนะ โอ้ตายปินเซส เธอไม่รักฉันแล้วเหรอ
รุนเลรุนเลรุนเลครับรุนเล
ถ้าคลิปนี้แพร่ไปกูโดนด่าตายห่าเลย ผมฝากคลิปนี้นะไปถึง ปริ้นเซส คอนเน็กต์ เลยหรือว่าแฟนๆ ปริ้นเซส คอนเน็กต์ เลยทุกคนหรือ จี เอ็ม หรือแอดมินอะไรก็ตามฮะ ป๋าเปียกมีจริงไหม
อย่าไปหยองครับอย่าไปหยอง
เกิน เกินไป บางที บุญมี
เอาจังหวะที่
เขาเรียกบุญมี
จังหวะที่ได้ก็ อ่าอ่าพูดกันครับ
เขาเรียกบุญมีคุณบานแต่กำบัง อะไรนะเอ่อไอ้บอลบอกว่าเพชรมาต้องกดกาชาแล้ว
นะ
ตึ๊ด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  โอ้โห
มีแต่น้องๆเขาอยากให้กดกันโห
ไม่ work ไม่ work ไม่น่าเข้ามาเลยซ้ำ พอแล้ว พี่วัน เมื่อกี้เราเปิดเราเปิดกาชาไปใช่ไหมเรามีสี่พันหก เออเราเปิดไปได้สามสามประมาณสามโลนะ ประมาณสามโลแล้วทีเนี้ย อ่า ร้อยห้าสิบหนึ่งครั้ง แล้วทีเนี้ยมันไม่ได้มันไม่ออกเลยปะ อ่า พอมันไม่ออกปุ๊บทีเนี้ย อ่าผมก็เลยมาทำ quest ซื้อซื้ออะไรนะซื้อมานาใช่ไหมมันได้ซื้อใช่ปะฮะ
อ่า
อ่าให้ซื้อมานารายวันผมเหลือสิบหกเพชรผมซื้อไปสิบ ทายที่ผมเหลือเท่าไหร่
ซื้อไปสิบเหลือหก
ตามนั้น ฟินเซต โอ้ สุดจุงจริงฮะ สองใบ จิต้า มาทำกี้เกลือเลย
หลุดหลุดเลทซะอืม
หลุดเลทจะน่าเกลียดเลยว่าบอกแตกเลยเพชรแคนสามพันหายแล้วฮะน้องๆฮะ
<laughs>
ให้รู้ไว้ผมไม่ผิดนะ
อ่า อยู่มันอยู่ที่คนยุครับคนยุดี จบการขายได้
นี่ถ้าผมเอา พี่บันกับ คุณแบ็คมาอยู่ด้วยกันเรียบร้อย จน <laughs> ผม
ไอ้ของมันต้องมีแคท
เอาเอาเนี่ยเอาไปไปเอาคำพูดพี่แบ็คมาอีก ของมันต้องมี
ของมันต้องมีแคท
โอ้ปล่อยแคทเถอะ ปล่อยแคทไปสู่สุคตินะครับ
ตัวนี้ดีนะ
เอาดีอีกแล้ว ไอ้บอลมันเคยบอกผมพี่มันบอกว่าพี่ผม ผมผมจะไม่เอาหรอกหมาเปียก ไม่จำเป็น พอวันถัดมาปุ๊บ หืมมึงกรอบม่วง
<laughs>
<laughs> ไอ้ไอ้ไอ้เด็กขี้โก
เขาเขาเขาแข่งกับคุณบอลเลยนั่นน่ะ
เออไอ้พวกนี้มันบ้า
เขาแข่งกับคุณบอลเลยน่ะ
เออกาชาก็มีให้ไอ้เพชรมีให้ดองไอ้พวกนี้ใช้เปิดหมดโอ้
คุณ คุณคุณบอลนี่พอพอหมาเปียกเปิดมาปุ๊บนี่รู้สึกจะมีเลยนะ
เออเปิดมาเห็นเลย
ผมยังคุยผม ผมยังคุยกับคุณบิ๊กอยู่เลย พอพอเข้าไปในเกมดูนะเปลี่ยนเปลี่ยนโปรไฟล์แล้ว
ฮะ ฮะเลยบอกฮะ เอาแล้วเหรอ
เปลี่ยนโปรไฟล์แล้วเหรอ กรอบม่วงด้วยโอ้โห
เออ อะไรของมันเนี่ย
ตัวอวยครับว่า
<sighs> ไปฮะท่านผู้ชม ปิดคลิปหนี ไป อาร์ โอ วี
ตัวใครตัวมันครับตัวใครตัวมัน
ตัวกันมันแยกย้ายใครได้ก็ได้แต่ผมไม่ได้
ผมยุ ผมยุสำเร็จแล้วไปแล้ว
หมดละไม่เหลือละ เหลือหกเพชรคุณบัน กลับเอาไป ผมขอนั่งขำให้ตัวเอง
หกเพชร
เอาอกเป็น โอ้ย เห็นแล้วจำใจ หนีหนี
น้อง
หนี
น้องไม่ยอมมาน้องไม่ยอมมา
แม่งโคตรดื้อเลยไม่รู้มันเปียกอะไรอยู่ บุญมีแต่กำบัง
ใส่สงสัยทรายมันจะหนักครับทรายมันจะหนัก ติดทรายอยู่
ฝันดีครับคุณบ้านฝันดีครับ ฝันดีครับ บายครับไม่ไหวแล้ว
ครับผม
หกเพชร
<laughs>